สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับว่าหอเราขึ้นนึกเด็กนะเด็กเตือบคุณละ มาร่วมเอาอันนี้คืออย่างนี้ไอเนี่ยนะครับ คือมันเป็นขาที่เขาใส่งาน อยู่แล้วที่เนี่ยไอที่คราบดำๆเนี่ยนะครับ ล้างแล้วขัดแล้วมันมันได้ประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นคราบไหม เพราะว่าเขาใส่ไฟค่อนข้างแรงย่ามเขาเจียวหมู นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผลกับเหล็กใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นอย่างผมคือเอาไปให้เพื่อนทั้งเบิดเนี่ย อันนึงก็หลายบาทแหละพูดถึงว่าค่ามันอยู่น้ำผมหลักกองอยู่ข้างบ้านจะซื้อเหล็กนะครับหรืออุปกรณ์นั่นเสีย เกิดการใช้งานแล้วถ้าวางไว้เฉยๆนี่สนิมก็ขึ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้น เอาไปให้คนที่เพิ่นจะใช้ประโยชน์ต่อจะดีที่สุดกระทะ กระทะนี่ใหม่มากผมบอกให้ก่อน กระทะล็อตสุดท้ายที่ผมซื้อมานี่พี่น้องกระทะล็อตสุดท้ายผมเพิ่งซื้อมานี่ ยังไม่ถึงหกเดือนผมได้หยุด ใส่ราคาได้ซื้อกระทะอุตสาหกรรมมาแทน ก็เลยได้ไม่ได้ใช้เลยนะครับนอกนี่คือบริใส่เลยเป็นกระทะล็อตใหม่ตัวสุดท้ายที่ผมซื้อล่าสุด นะครับ ใบหนึ่งกับพันอัพ บอกให้ยังว่ากระทะยากนี่คือใบหนึ่งพันอัพเกือบสองต่อใบวันนี้ผมจะเอาไป ให้ทีมงานพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็ พี่ๆที่อยู่ อ่าตำบลบักได บักไดตำบลบักไดอำเภออำจังหวัดสุรินทร์ <coughs> นะครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เตรียมเรียบร้อยพี่น้องเสียวขึ้นแล้วสิไปแวะซื้อ เพราะทางมาม่าทางน้องๆที่ฟินขับ กับมิจิตใจ ซอยอีกก็คือ สิไปแวะซื้ออาหารแห้งต่างๆก็คือมีข้าวสารบ่ มาม่าปลากระป๋องอีกก่อนสิฮอด อ่าอำเภอพนมดงรักสิแวะซื้ออยู่สุรินทร์เนาะเพิ่มอีกต้องขอบคุณทางฟินขับมากๆน้องๆมาม่าต่างๆด้วย นะครับนี่ละก็สิร่วมแล้วก็สิเอาคืนนะครับก็จะไปส่งเพลินนะครับไปจริงส่งจริงนี่แหละ ไม่ครับตัวนี้คือไม่แห้งเพราะว่ามันบ่บ่ได้ใส่พวกกะลาดอก อุตสาหกระทะอุตสาหกรรมมากปุ๊บก็หยุดใส่ทันทีแล้วทำความสะอาดไว้ เนาะอ่ะโอเคทุกคนอนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันซอยกันยามตกทุกข์ได้ยากจริงๆเราไม่ตกทุกข์ได้ยากหรอกเพียงแต่ว่าเกิดวิกฤตหรือว่าเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้ ที่ชายแดนแบบนี้ผมก็อยากซอย เราไม่มีกำลังหรือเราไม่มีเวลาที่จะไป ไปจับปงจับปืนน้ำเพลินหรือว่าไปบุกแนวหนาน้ำเพลินเพราะฉะนั้นเท่ากับได้แค่นี่นะครับอะไรที่เราพอช่วยได้ซอยกันพี่น้องไม่ได้คิดอย่างอื่น ผมมีคอนเทนต์พร้อมนะครับแต่ว่าไทยเบิ่งว่าเออโอเคประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพอกันอยู่ที่ อำเภอพนมดงรักนะครับอ่าตำบลบักไดบักไดอ่านยากนิดนึงนะครับตำบลบักไดโอเคพี่น้องเดี๋ยวพอกันนะครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นะครับตอนนี้อัปเดตเนาะตอนนี้เราจอดซื้อของ นะครับอยู่ที่แมคโคร สาขาสุรินทร์เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ต้องขอบคุณ น้องๆค่ายโตเกียวอ่ามิวสิกแล้วก็ อ่าฟินคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องโกกิบอสวิกนะครับแล้วก็มาม่าซัง ในอ่าฟินคลับ น้องๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเกือบจะทุกคนเนาะถ้าอ่ายเอ่ยนามก็คงเยอะนะครับที่แน่ก็จะมีน้องยูริน้องชอปเปอร์ครูชินจัง อ่า แล้วก็อีกหลายๆคนที่ร่วมสมทบทุนมาที่มาซื้อนะครับอาหารแห้งข้าวสารเหล่านี้ เพื่อจะไปบริจาค อ่าสมทบกับพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีอยู่ที่ อ่าพนมดงรักหรือ ตำบล อะไรนะบักใดเนาะ ตำบลบักใดที่เพิ่นพำนับอยู่ตรงนั้นนะอันนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเราก็จะเอาขึ้นรถ หัวแก๊สอะไรก็อยู่ครบแล้วนะครับ เออก็ร่วม ช่วยกันนะครับยอดซื้อทั้งหมดตอนนี้ก็คือ แปดพัน กว่าบาทเนี่ยรถคันนี้ แปดพัน กว่าบาทที่เราซื้อเราก็จะเอาไป ที่ พี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าด่านให้เราตอนนี้เนาะไม่ถือว่าเยอะ ก็ไม่ได้ เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่แต่มันเป็นน้ำจิตน้ำใจที่เราร่วมด้วยช่วยกัน
อ่าข่าตะไคร้นะคะหอมแห้งกระเทียมแห้งที่ว่าแม่น้องอบแล้วนะคะนี่สมุนไพรล้วนๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น รอสักครู่เดี๋ยวแม่น้องจะขึ้นไล่นะคะ เอฟ ซี รอเข้ามาติดตามให้กำลังใจพี่น้องพอดีอ่าแม่น้องเฮ็ดอยู่ทางนอกเนาะ อ่ามันก็เลยแมลงวันมาเยอะหน่อยนะคะจริงๆแม่น้องทำสะอาดเห็นไหมคะนี่สะอาดสะอ้านทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็น ผ่าหนังเบอร์สี่นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่าแพรไข่จ้า ตัวตัวปิ๊งๆสวยๆไข่ทุกตัวอันนี้จอตาใดงามงามจ้า จอตาใดนะคะอันนี้เป็นแพรไม้ไข่จ้า รอสักครู่นะคะ เอฟ ซี รอสักครู่เดี๋ยวแม่หน่องจะขึ้นไลฟ์นะคะรอเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจแม่หน่องจะแจกสูตรแจ่วบองนะคะเห็ดใหม่ๆสดสดเห็ดแล้วทรงบะมี่ข่างพี่น้องสดใหม่ทุกวันนะคะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวรอให้กำลังใจแม่หน่องในไลฟ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ